สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 2564 วันนี้เราจะมาดูโรงเรือนกัน 1 ปีผ่านไปที่เลี้ยง จาก การซื้อแคคตัส ได้แคคตัสต้นแรก คือต้นนี้ ต้นนี้ไม่ได้ซื้อคือได้มาจากหลาน หลานให้มา เดี๋ยวก็มาเป็น วันนี้ 1 ปี อันนี้ไล่เลย นี่โรงเรือน ประมาณ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ เคยเป็นศาลาเก่า เรารื้อหลังคาออกแค่คลุมพลาสติก แล้วใส่สแลน ทำเป็นโรงเรือน ข้างล่างก็เป็นพวกไม้เพาะเมล็ด ทั้งหลาย ไม้เมล็ดที่เพาะนี่เอฟทั้งนั้นนะครับ เพราะยังทำช่วงแรกยังไม่มีพ่อแม่พันธุ์ ซื้อเมล็ดมาเอฟ อันนี้เป็น LB 2178 แท้คูณแท้ด่าง แล้วก็แท้ด่างคูณแท้คิดอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับ ไม้อายุสัก น่ะรวมปีแล้วครับ เป็นพวกไม้เมล็ด แต่ไม้เมล็ดชุดนี้เป็นไม้เมล็ด F มาทั้งพอต F มาทั้งพอต F มาทั้งพอต ก็ได้ประมาณนี้นี่รุ่นเดียวกันหมด พอตเดียวกันหมดเลยครับ นี่มีนี่ด้วย แต่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ Black Pearl ต้นนี้ Black Pearl Black Pearl นี่ F มาตั้งหาก F มาตั้งหัวสัก2 เส้นเป็นไม้ช้ำหน่อ นี่เลี้ยงมาปีฝ่าตอนนี้ประมาณ 4 เซน 5 เซน ตัวนี้เป็นชื่ออิมจัง เป็นไม้กอตีอลัมบอย ตัวนี้นะครับตัวนี้ โต หลากหลาย ปีนึงครับไม่ได้ซื้อแบบ จริงจังอะไรครับ ชอบก็ซื้อ อันเรามาดูหน้าไม้สวยๆของลูกไม้กัน ต้นนี้ ต้นหนึ่งนะ พอได้อยู่ ต้นนี้ พอได้อยู่ ได้ไหมน้ำแปลก น้ำแปลกคือต้นนี้ จะคิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยไม้มาจากพอตเดียวกันทั้งนั้นเลยนะครับ มีหลายหลากหน้านะเพราะมันเป็น mix นะครับ ซื้อ pot มามันเป็น mix เมล็ด mix ก็เลยมีไม้หน้าแปลกๆเยอะ แต่ยังไม่ใช่คิดนะ เนี่ย ดูนะ pot เดียวกันดูสองต้นเนี่ย ด่างเนื้อ pot เดียวกันหมด เนี่ยมาดูฝั่งนี้ ตัวนี้ต้นหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าใช่ CV หรือด่างแต่ผมดูน่าจะเป็นด่างไม่น่าใช่ CV แต่สามต้นนี้ซื้อมาจากสวนคุณพลอย ระยอง อย่างนี้ใช่ CV แต่อย่างนี้ไม่น่าใช่ครับน่าจะด่าง ตัวนี้เป็น เล็กๆนี่คือไม้เมล็ด ตัวนี้เป็นพิงค์ ตัวนี้เป็น Black Pearl Black Pearl ไอ้นี่ pink ผสม Black Pearl Black Pearl Black Pearl สอง pot นี้ สอง pot นี้ เป็นน้องของต้นนี้ ซึ่งมาจากต้นแม่ต้นเดียวกันต้นนี้เป็นหน่อ แต่ชุดนี้เป็นเมล็ดจากฝัก ในชุดนี้เป็นไม้เมล็ดที่บอกซื้อมาจากพอตเดียวนะครับ ดูหน้าตาเขา ตัวนี้ CV แต่สวยมากเป็น CV ที่สวยมากหรืออาจจะเป็นด่างอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจ เห็นไหม อันนี้เป็น ไม้เมล็ด จากเมล็ดที่เอฟมาครับแยกเขียวไว้ แต่ก็ยังมีด่างลงนะ ได้แต่ ตัวด่าง แยกไว้นี่ คือตัวด่างไม้เมล็ดที่เอฟมาเพาะ แยกไว้นี่ ด่าง แล้วก็ เขียวเขียวก็แยกไว้นี่ นี่ก็นี่ปนกันอยู่เขียวด่าง ตัวนี้เป็นไม้ เพิ่ง เปลี่ยนกระถางใหม่ ตัดรากเปลี่ยนกระถางใหม่ นี่ปักเป้าปักเป้า ได้ฝักได้เมล็ดแล้ว ได้เมล็ดได้สองฝัก ปักเป้า ดูใกล้ ด่างสัน ด่างเนื้อนี่นี่นี่ นี่ครับ เดี๋ยวดู เล็ดสองฝักเพาะได้สามพอด นี่ ลูกปักเป้า ได้สามพอด เนี่ยหยิบให้ดู ปักเป้าปักเป้า ปักเป้า ไหนดี นี่ สันจะเป็นด่างเรื่อยๆแทบครบทุกภูแล้วครับเดี๋ยวรอรากก็เดินดีสันน่าจะชัดกว่านี้ เพิ่งตัดรากใหม่ ตัดรากทิ้งไว้สัก10 วันถึงเพิ่งลงปลูกครับเพิ่งลงปลูกได้2-3 วัน ปักเป้า ก่อนวันนี้ก็ แค่นี้นะครับเดี๋ยวก่อนจาก เดี๋ยวเก็บวางนี่กัน รบกวนฝาก กดไลค์ กด Subscribe ช่องเที่ยวหากินตามใจนะครับเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ช่าง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเที่ยวหากินตามใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้สวัสดีครับ